สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ตามคุณหมวยไปชิมของอร่อยกันเลยค่ะช่วงพักเที่ยง จุดที่จะไปวันนี้คือ ร้านเจ๊น้อยค่ะอยู่ใกล้ๆกับแดนเทวดาค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรอร่อยมากนะคะ
อันนี้มีข้าวซอยด้วยนะคะ ข้าวซอยขนมจีนน้ำยาแล้วก็น้ำเงี้ยวค่ะ นี่นี่เจ้าของสูตรเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ พี่หลุนพี่หลุน เราต้องชิมน้ำด้วยนะ อันนี้น้ำเงี้ยวค่ะ หม้อขนาดนี้ โอ้โห ไม่พอนะคะ ไม่พอขาย
ใส่น้ำรอตัว
รอน้ำรอ
น้ำข้าวซอย
อืม น้ำรอนะไม่รอ นี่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 เจ้าของนี่ เจ๊น้อยครึ่งราคาอยู่ตรงนี้ค่ะ อืม อีตำปลาร้าอันนี้ปลาร้านี่ปลาร้ารสเด็ด นี่ปลาร้าปลาช่อน อันนี้ตำนี่เห็นไหมคะ นี่ ปูตัวใหญ่ๆนะคะ เนี่ยอันนี้อยู่ใกล้ๆแดนเทวดา อ่า
ไปดินคั่วเองค่ะ
อืม โอ้ เห็นไหมคะ เต็มๆค่ะ จัดเต็มนะคะ ให้ดูค่ะ อันนี้น้ำยา เห็นสีสันหรือยังคะ แซ่บหลาย ข้าวซอย ข้าวซอย ดูข้าวซอย อันนี้เป็นข้าวซอยหมดแล้วค่ะ จะหมด